สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ ทุกคนคะมีปืนแปลกๆมารีวิวอีกแล้วค่ะ มันคือปืนเอเรียนนะคะ ชื่อของเขาคือชื่อรุ่นเอเรียนค่ะ หลายๆคนที่เล่นปืนก็น่าจะรู้จักกันดีพอสมควรอยู่แล้วนะคะสำหรับเจ้าเอเรียนตัวนี้เนาะมาจากประเทศเช็กนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น เก้ามมลำกล้อง ห้า นิ้วนะคะทุกคน อ่าอันนี้ก็คือ magazine ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สองแถวบรรจุได้ สิบเจ็ด บวกนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าใส่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะสวยเลยนะสำหรับศูนย์หน้านะคะเขาก็จะมีศูนย์หน้าเป็นสีแดง fiber optic มาให้ ส่วนศูนย์หลังก็จะเป็นแบบนี้สามารถปรับได้นะคะสำหรับปืนเอเรียนตัวนี้นะคะ ไม่มี safe มาให้นะคะทุกคน อ่าแล้วก็ไม่มีหลังอ่อนนะคะ อันนี้ปุ่มปลดแม็กนะคะ ก็จะทรงเอเลี่ยนเหลี่ยมๆหน่อย เอเลี่ยนเอเลี่ยน ราง Picatinny นะคะ ก็มีมาให้นะคะสำหรับเราจะติดไฟฉายหรือว่าเลเซอร์อะไรว่าไปนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลำกล้องล่างนะคะ ทุกคนสำหรับเจ้าเอเลี่ยน เวลาเราดึงสไลด์นะคะ สังเกตดูว่าลำกล้องมันจะไม่ไปกับสไลด์นะคะ ลำกล้องอยู่นิ่งเลยนะคะ ซึ่ง ปืนประเภทนี้ น้ำอิงชอบนะ น้ำอิงว่าดี นะคะ อันนี้คือไกน้ำหนักไกจะเบามากนะคะ อันนี้คือไม่ใช่น้ำหนักไกเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นเขาเอามาแต่งให้เบาลงนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่ากี่ปอนด์แต่รู้สึกว่าเบา เบามาก เป็นปืนลงแข่งนะคะเอาไว้ยิงแข่ง สามารถติด red dot ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนชุดสไลด์ข้างบนนะคะ เปลี่ยนชุดสไลด์ข้างบนทั้งแถบเลย แล้วก็พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็ติด dot นะคะ เอาไปยิงอีกเป็นอีก division หนึ่งได้นะคะ เออ division สำหรับติดกล้องได้นะคะอ่ะโดยรวมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ จะหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะคะ ทู่ๆเอเรียนนิดนึงนะคะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าเอเรียนนะคะ มันจะยิงไปไกลถึงดาวอังคารหรือเปล่า มาดูกัน ขอจัดสักห้านัดนะทุกคน ขอแค่ดู feeling เฉยๆนะคะ อันนี้เป้ากระดาษระยะประมาณ เจ็ด เมตรนะคะ เจ็ด เมตร เจ็ดแปด เมตร อ่ะ ห้านัด ลองดูกันนะ ขึ้นสไลด์ค่ะ สไลด์ก็นิ่มมากนะคะ นิ่มอยู่ โอเค เรียบร้อย อ่า ก็กลุ่มก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็พอใช้ได้เนาะ แต่ว่ามันจะกินต่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเจ้าของปืนเนี่ยเขาได้ตั้งไว้ที่ตั้งศูนย์ปืนไว้ที่ระยะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกินต่ำนิดนึงนะ แต่ว่า feeling อะไรทุกอย่างก็คือดีนะคะ smooth นุ่มนะคะ สังเกตดูนะคะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะภู คอปืนเหรอไม่ใช่
อ่าขอปืนอ่าขอปืนถ้าภาษาเข้าใจง่ายๆ
อ่า ถ้าถ้าเอาภาษาบ้านๆนะคะ เข้าใจง่ายก็คือคอปืนนะคะ มันจะมีความ curve นะคะ ความโค้งพอสมควร เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มันเข้าง่ามมือล่องมือของเราได้ดีเลยนะคะ เนี่ยเราถึงเราเวลาเรา grip อะเราจะ grip ปืนได้ดีเลยนะคะ มันอยู่เลย จะ grip ค่อนข้างสูง เพราะว่าลำกล้องเขาอยู่ล่างด้วยนะคะ มันทำให้ แรง recoil เนี่ยมันไม่กระดก มันไม่กระดกมากนะคะ เพราะว่าลำกล้องล่าง สำหรับเจ้าเอเรียนนะคะ ก็ดีสมชื่อนะคะ ใช้ได้เลยแหละ ราคาค่าตัวน่าจะ เอาการ ใช่ไหมคะสำหรับตัวนี้ คลิปนี้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดให้ดาวน้ำอิงด้วยนะคะ น้ำอิงจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปมาใหม่เนาะ ถ้าใครอยากให้น้ำอิงรีวิวปืนอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์ อ่านทุก คอมเมนต์จริงๆนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับรับชมน้ำอิงนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผู้ติดตามครบหนึ่งล้านคนเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะแจกปืน อ่า <laughs> เดี๋ยวแจกปืนถ้าครบหนึ่งล้าน แต่ตอนนี้ยังได้เจ็ดแสนอยู่นะคะ รอไปก่อนนะจ๊ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าเอเรียน ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ